สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็วันนี้นะครับเราก็จะมานะครับมาดูวิธีการ นะครับ มาดูวิธีการอะไร นะครับสร้าง ID Line นะครับสร้าง QR code ID Line ให้คนแอดมาแต่ว่า คือยังไงอ่ะ คือเราจะ ไม่ให้ข้อมูลส่วนตัวเขาอย่างเช่น เบอร์โทรศัพท์ชื่อนามสกุลจริงหรือว่าชื่อเล่น ID Line นะครับวิธีการทำอย่างไรให้คนแอดไลน์มามันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยนะอันดับแรกเดี๋ยวขออนุญาตอัดหน้าจอเพื่อเห็นภาพกันเลยนะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการทำนะ เดี๋ยวขออนุญาตอัดหน้าจอนะ ทำไปดูสดๆกันเลยวันนี้ก็อาจจะช้าหน่อยนะท่านผู้ชม โอเคเนาะ ก็ได้ทำการอัดหน้าจอที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นนะครับเราก็ มาที่ Line นะครับมาที่ Line ก่อนนะครับแล้วกดไปที่หน้าหลักก่อนวิธีการสร้างนะ กดไปตรงหน้าโปรไฟล์นะครับกดตรงหน้าโปรไฟล์เลยนะครับแล้วกดไปที่คำว่า QR code ตรงนี้ นะครับทุกคนจะเจอตรงนี้ไหมมันจะมีระบบ ฟังก์ชันแบบใหม่นะครับมันจะมีคำว่าคัดลอกลิงก์นะครับคือ ถ้าเราเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยแอดไลน์มาแต่ว่าเราไม่อยากจะให้ ข้อมูลส่วนตัวอย่างเช่นเบอร์มีอะไรบ้าง เบอร์โทรศัพท์นะครับแล้วก็ชื่อเล่น ID Line แล้วก็ชื่อจริงนามสกุลจริงเราไม่อยากให้เขานะครับเราก็สามารถทำแบบนี้ได้กดตรงนี้เลยนะครับกดที่คัดลอกลิงก์ปึ้ง ทีนี้นะครับคือเราสามารถแชร์ได้เลยมันจะมีคัดลอกลิงก์แล้วก็แชร์แล้วก็บันทึกวันนี้จะมาสอนการคัดลอกลิงก์นะครับเพื่อให้ไปวาง ที่ Facebook หรือว่า YouTube หรือว่า TikTok ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับเพียงแต่ว่าเราสามารถสแกนตรงนี้ถ้าเรากดสแกนมันจะสแกนไปที่ตรงนี้เห็นไหมมันก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับสำหรับวิธีการทำนะ เนี่ยครับเราก็ไปที่ YouTube ก่อนแล้วเราก็ทำการไปวาง ID Line มันก็จะคนมันก็จะแอดมาที่ของเราได้แล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ โอเคเนาะถ้าเกิดใครคิดว่าเขียนคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง บีมบิทให้ด้วยนะครับช่องพี่บีมนะครับโอเคคลิปนี้ไปก่อนนะครับ